สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำยังคงแกว่งตัวค่อนข้างมาก โดยในช่วงเช้าของวันศุกร์ราคาทองคำเหวี่ยงลงไปทำจุดต่ำสุดแถวบริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญอีกครั้ง ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมาปิดที่ระดับ สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญ ท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ขณะที่ตลาดยังคงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหลือเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งในปีนี้ ขณะเดียวกันตลาดยังคงรับรู้ข่าวเกี่ยวกับประเทศซาอุดิอาระเบียตัดสินใจไม่ต่ออายุข้อตกลง เปโตรดอลลาร์ดีล ซึ่งเป็นข้อตกลงเกี่ยวกับน้ำมันที่ทำขึ้นกับสหรัฐอเมริกา โดยข้อตกลงดังกล่าวมีมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปี และหมดอายุลงในวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา รวมถึงการประชุมที่มีขึ้นของประเทศในกลุ่มบริกส์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ยังคงให้การสนับสนุนในการใช้เงินสกุลท้องถิ่น เพื่อซื้อขายสินค้าระหว่างกัน รวมถึงระบบการโอนเงินของตนเองแทนระบบ สวิฟต์ เรียกได้ว่าภาพรวมเป็นการกดดันตลาดในเชิง De-dollarization โดยในวันศุกร์ดัชนีดอลลาร์เปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดสองสาม จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งแปด ถึง หนึ่งร้อยห้าจุดแปดศูนย์ จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าสอง จุด ขณะที่เช้านี้ทรงตัวอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าสาม จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์ยังคงอยู่ในสภาวะที่แข็งค่า จากตัวเลขเศรษฐกิจ Employment Claim ของสหรัฐ ที่ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์เป็นอย่างมาก ขณะที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ในวันศุกร์ขายออก สี่จุดศูนย์สาม ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยยี่สิบห้าจุดสามหนึ่ง ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงอยู่ในสภาวะกดดันในลักษณะ sideway down โดยอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางที่ระดับ สองพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีแนวต้านสำคัญอยู่เยอะ อย่างไรก็ตาม หากราคาทองคำสามารถทะลุขึ้นไปได้ ทำให้ภาพรวมราคาทองคำแข็งแกร่งจะดูดีขึ้น สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับอยู่ที่ระดับ สองพันสามร้อย เหรียญ และแนวต้านอยู่ที่ สองพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญ ส่วนวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันสามร้อย เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญ ต้านที่สอง สองพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญ เรากลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ